เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul วันนี้จะมารีวิวอิจิโกะนะครับ อิจิโกะพันปี บังไคฟูบิงนะครับ <coughs> เป็นบังไคฟูบิงก็จริงแต่ว่าก็เป็น อ่าภาคที่ค่อมกับพันปีอยู่นะครับ หลายคนอาจจะงงนะ ว่าพันปีมันต้องเป็นตัวดาบคู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพันปีเหมือนกันแต่ว่าเป็นบังเออพันปีตอนแรกนะ ที่ไปสู้กับ ไอสู้กับพวกชุด เอ่อควินซี่ในเมืองอลันคาฮูเอลฮูเอโกมันโดนะครับ แล้วก็มาสู้กับยูฮาบักอีกนะครับ แต่ก็แพ้นะครับ เราก็ได้ทำการ เอ่อ หาดาบความวิญญาณใหม่อะไรประมาณนั้นตอนนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในบังไคหนึ่งในพันปีนะครับ จะเคยมีตัวนี้ออกมาแล้วแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ อ่ามีแรปอ่ามีออกแนวสีเขียวหน่อยนึงนะครับ ถ้าใครหลายคนไม่เคยเห็นนี่ครับผมจะพาไปดู อันนี้ครับ อันนี้นี่เองผมพามาแล้วนะ ปึ๊บ เป็นสีเขียวแล้วก็ลักษณะออร่าจะเป็นสายฟ้า นะครับ แล้วก็ มันจะแตกต่างกับตัวนั้นนิดหน่อยนะ แต่ดูดูรวมๆแล้วแล้วมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละ เทสึกะก็จะเป็นสีแดงดำ แต่ทางด้านของตัวใหม่ของเราเทสึกะมันจะเป็นสีดำเลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่ตัวเดิม <coughs> นี่ครับ ออร่าต่างกัน เทสึกะต่างกันนะฮะ การฟันเป็นสีดำเลยครับ จะไม่มีแลบแดงแล้ว อันนี้ดำล้วน ดำขาวนะครับ ออร่าก็จะเป็นสายฟ้าสีดำขาวเช่นกัน เป็นยมทูตครับ สังหารควินซี่พัทครับ เป็นผู้สังหารหายากนะฮะ ก็ผู้สังหารหายากก็มีข้อดีข้อเสียนะ ก็คือ เราไม่ค่อยเจอควินซี่เราก็เล่นข้างนอกได้ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าพอเจอควินซี่เราก็จะเก่งนะครับ มีลิงก์ลดคุณธรรมแรงสิบสี่ แล้วก็มีสาย เอส พี เก้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ตัวนี้ใส่ของประเภทลดคุณธรรมแรง ความเสียหายแรงนะครับ ใส่ลิงก์ประเภท เออเออใส่ลิงก์ประเภทลดคุณธรรมแรง ความเสียหายแรง แล้วก็ใส่ของประเภท อ่า แรงดันวิญญาณ อ่า ถ้วยชายมทูตนะครับ อ่า ยาลูกกร อะไรประมาณนี้นะครับ ตา ตา หน่วยศูนย์และตาหัวหน้าหน่วย อะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันเพิ่ม อ่า แรงดันวิญญาณโดยตรงนั่นแหละครับ <coughs> แล้วก็ตัวนี้มี อะไรที่แตกต่าง อะไรที่มาใหม่ครับลูกเล่น นั่นก็คืออ่า การโจมตีปกติหรือว่า skill เขาจะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เห็นไหมเครื่องหมายบวกเล็กๆสีส้มๆนั่นก็คือ เป็นเครื่องหมายของการติดสถานะซ้ำ ติดสถานะซ้อนนะครับ เมื่อศัตรูติดแข็งอยู่ศัตรูมีโอกาสที่จะติดอ่อนแรงของเราได้เลย มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะข้อดีอย่างหนึ่งหรือก็ตัวที่มาพร้อมกัน เซนจูมารุและนักเรือวานก็มีแบบนี้เหมือนกันนะครับ การโจมตีเป็นการโจมตีใกล้แล้วก็ติดอ่อนแรงทั้งหมดนะครับแล้วก็มี อี เอ็กซ์ เมื่อเรากด อี เอ็กซ์ นะครับเราจะได้ boost เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับมีฮิตแรงบวกหนึ่งเลยประมาณนั้นนะครับเป็นเวลาสิบวิ cool time หกสิบวิซึ่งไม่สามารถลด cool time ได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ นี้นะครับ มีการเก็บ stack จากการฆ่ามอนนะครับ ยี่สิบตัว บวกท่าโจมตีสีแดงแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยท่าโจมตีสีแดงก็คือ ท่าปกติท่า skill ท่าอะไรพวกนี้อันนี้มันเป็นสีแดงนะแต่ของบางตัวมันก็เป็นสีน้ำเงินนะครับอันนี้มันจะไม่เกี่ยวอันนี้มันจะเพิ่มสีแดงอย่างเดียว <coughs> รวมถึง อี เอ็กซ์ ก็เป็นแดงด้วยนะครับอย่างนี้ อี เอ็กซ์ ก็แรงขึ้นนะ ค่ามอนสี่สิบตัวอ่า skill รีเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับลด cool time skill สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเมื่อเราฆ่ามอนสี่สิบตัว ฆ่ามอนหกสิบตัวความเสียหายทำให้ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืม และฆ่ามอนแปดสิบตัวเราสามารถใช้ทำให้ตายได้สองครั้งในหนึ่งตานะครับ สองครั้งเลยคล้ายๆกับยูคาบักเลยนะแต่อิจิโกะตัวนี้ไม่มี vortex ไม่มี vortex ติดตามแบบยูคาบักนะครับ ทางด้านของ passive นะครับก็หลบหลีกฉุกเฉินบวกสองเพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินครับตัวนี้พุ่งพุ่งได้คล่องแคล่วแล้วก็ พุ่งได้ไวมากๆครับ ขอบเขตแรง skill กว้างครับ ability ความเสียหายแรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายหกสิบครับไม้ตายหกสิบ บวกกับการเก็บ stack หกสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม้ตายแรงนะครับเหมือนมีฮิตไม้ตายบวกหนึ่ง แต่ก็แรงกว่านั้นอีกเพราะว่ามัน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด cool time แรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่า ไม่ติดสถานะอะไรเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราจะยืนแช่บ่อนู้นบ่อนี้บ่อนั้นได้ ตามสบายครับหรือว่าเดินชนกำแพงใน raid boss ได้เลยครับไม่ต้องห่วง มีฮิตแรงบวกสามกันเลยทีเดียวเชียว <coughs> ติดสถานะบวกห้าวิครับ อาเกวนซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นมีลดค่าป้องกันครับแล้วก็มี ยกเลิก super armor ครับ ability นี้จะถูกจะเราเราเราจะสามารถใช้ได้ในดันแต้ม ดันแต้มด่านสุดท้ายมันจะมีบอสที่มี super armor แล้วก็มอนตามด่านนะครับ แล้วก็ รันดัน limit breaker quest แล้วก็หอคอย บางหอนะครับจะมีมอนที่มี super armor นะครับ Super Armor ครับ Super Armor คืออะไรอ่ะ มันติดติดกันเลย อธิบายไปพร้อมกันเลย คือการที่เราไม่ล้มไม่ชะงักครับ โดนโจมตีเราไม่ชะงักนะ แต่ถ้าตัวที่ไม่มี Super Armor เวลาเราโดนโจมตีปุ๊บ เราจะ แบบค้างไว้ครับ เราไม่สามารถตอบโต้ได้ ถ้าเราโดน Vortex เราก็ชะงักอย่างนั้นเต้น เอื้อ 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 อย่างนั้นเนี่ย มีทะลุกาสีแดงครับ สามารถนำไปเล่นในดันผู้กันได้ครับ แล้วก็มีพลังกดดันวิญญาณบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติครับ อืม ก็ถือว่าสวยนะตัวนี้ เป็นตัวที่รอคอยมานาน แสนนานเหมือนกัน เพราะตัวเก่ามันก็โคตรเก่าเลย ดาวแดงแล้วด้วย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวไปดูการเล่นของตัวนี้หน่อย <coughs> พาไปเล่นในอีเวนต์นี่แหละ มันจะได้แบบ เกิดประโยชน์สูงสุด อ่า โดยไม่ใส่ของอะไรไปเลยครับ มาไปดูพร้อมกันกับอิจิโกะสีม่วง การโจมตีนะครับพุ่งก่อนพุ่งพุ่งพุ่งปั๊บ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 พุ่งดีจัด แล้วก็การฟันปึ๊บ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  โอ้การฟันเหมือนฟันปกติจะไกลในระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย จะกว้างในระดับหนึ่งนะครับ แล้วการฟันก็เป็นสีดำล้วนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคมาดูทางด้านของ skill หนึ่ง ปุ๊บเหมือนยิง beam ครับโอเคเป็น skill ที่ดี skill สองปุ๊บอ่าเป็นกลมด้านหน้าอันนี้จะเกือบทั่ว map เลยของอิจิโกะตัวนี้ดีจัด skill สาม ทั่ว map ครับ skill แบบปกติ <coughs> ทั่วไป ยิง beam บึ๊บกลมด้านหน้าค่อนข้างกว้างพอสมควร อี เอ็กซ์ บึ๊บได้ boost เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็จะโดนมอนรอบๆตัวด้วยนะครับในลักษณะที่ใกล้ๆนะ ถ้าไกลๆไม่จะไม่โดนนะอันนี้เป็นปล่อย อี เอ็กซ์ เมื่อกี้คือใกล้มากนะใกล้ใกล้จริงๆนะครับ นี่เราเก็บ stack ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบตัว เจ็ดสิบหก ปึ๊บนี่เต็ม max แล้วครับ เราจะมีไม้ตายมาใช้ได้สองครั้งเห็นไหมครับปึ๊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 บ เราใช้ก่อนเลยหนึ่งครั้ง ตาแดงวึบ กระโดดขึ้นไปครับ โกรธมากครับ โกรธมากมาย เจสกะเทนโชเลย โอเค ต่อไป เจอกับบอสมายุริ นี่ไงเจอตัวพันไข่ตัวไอตัว พันปีพอดี แล้วก็ตอนนี้เป็นอ่าโบนัสดันแต้มใน raid boss ณ ณ ณ ตอนนี้นะครับ วันนี้ด้วยแหละ วันนี้ด้วยเลย แล้วก็ ถ้าใครเอาไปเล่นจะรู้สึกว่ามีคนเล่นกันเยอะพอสมควร แล้วก็ไอ้ บอสเนี่ยแทบจะไม่ได้เกิดไม่ได้อะไรเลยนะฮะ แค่ลงอย่างเดียวบอสก็ตาย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายแล้วครับ ตายเร็วมาก ก็เดี๋ยวลง raid boss ให้ดูด้วยเลย ไปกดพร้อม มีคนเนียนเข้ามาหนึ่งคนครับ มันเป็นโบนัสช่วงนี้เหรอวะ ใช่เหรอ ไม่ใช่ดิยูฮาบักมั่วใช่ไหม มั่วว่ะ มั่วไม่พอแม่งไม่ไม่กดพร้อมด้วย อืม โอเค ไป บอสนี่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเนี่ย แป๊บเดียวตายเกลี้ยง โหดเกินไป บึบ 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 เอช พี มาแล้ว เฮ้ย โอ้โห ลืมมองว่ามันหมดขีดพอดี ไม่ตายเราแป๊กเลยครับเมื่อกี้ อืม กระตุกจังวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หลบครับ นะฮะ แป๊บเดียวบอสจะตายแล้ว อือหือ หลบก่อน อันนี้ค่อนข้างรุนแรง เอาตายเฉย เวฟสี่ครับ อันสุดท้าย โอ้โห ผลักแรงจังวะ เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่เยอะครับ แป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวนะผมว่ามีคนเนียน ก็นึกว่าห้องนี้มันจะมีแต่โกะม่วงหรือไง อ๋อ มัน มันมีโกะม่วงพันปีเนียนมาคนหนึ่ง <laughs> เนียนมากับยูฮาบักนี่เอง โอเค ก็เล่นค่อนข้างดีครับสำหรับ อ่า เรดบอสตอนนี้เลย สำหรับใครที่เปิดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ แต่สำหรับใครที่เปิดได้ก็ดีใจด้วย ตัวนี้โคตรแรง บอกเลยว่าโคตรแรง นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้ที่นี่แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ